นะคะเมื่อกี้กดผิดเผลอกด stop คลิปไม่ใช่สิเผลอกดปิดคลิปนั่นแหละเมื่อกี้น้องคุยด้วยแล้วจะ stop คลิปแต่เผลอปิดคลิปไปเลยถือว่าเมื่อกี้ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ โอ้โหต้องมาอยู่หน้านี้ใหม่ หรือไม่เราเลื่อนกว่าจะถึงนะคะ แล้วอ๋อตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สามนะตอนเมื่อกี้
โอ้โหยังเล่น Roblox อยู่
ถือว่าอ่านตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สาม ก็ไม่ต้อง เมื่อกี้คือตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สามด้วย
เจ้าคุณเปลี่ยนไอดีหน่อยดิ
เปลี่ยนไม่เป็นก็บอกเรางี้ละ
แล้วคุณเปลี่ยนตรงไหนอ่ะ
เจ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนเจ้าคุณกดแล้วสร้างไอดีใหม่เว้ย
ไอดีใหม่ตรงไหน
แล้วมาสร้างยุ่งยากขี้เกียจ
เออก็ได้
ฮ่าไม่รู้จะร้องไห้ทำไม
ไหนดูก่อน
ไปให้ป้าจิทำให้นู่น
ทำไมไงว่าตีจะรู้
ห้า เราหาตอนที่สี่อยู่นะมันหายากจริงๆเนาะ เอ๊ะเราหาตอนที่สามอยู่ หลักการที่มันหายากเพราะว่าเราเลื่อนมาเยอะมากๆกว่าจะเจอ กว่าเราจะอ่านแต่ละคลิปได้คือเราต้องเลื่อนมาเลยนะ มาเมื่อกี้ถึงหน้าไหนแล้ว เสี่ยวนัว คุณมาอยู่ที่นี่กับโม่เจียวได้ไงเอ๋โม่จิวได้ไงคุณหักหลังผมงั้นเหรอ แต่การไหล เลื่อนเนียนๆของตาบ้านี่ถูกเวลาซะจริง เอิมเอิมเออเออซื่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 อจือฉันหักหลังนายเหรอ ไม่ใช่ว่านายกับน้องสาวต่างแม่ของฉันหรอ หลอกหรอที่แอบวางแผนยา วางยาฝแฝแฝดฉันวางยาฉัน แล้วก็พาฉันมา ให้ผู้ชายแปลกหน้าข่มขืน เชี่ยนางบ้านี่ จริงหรือเปล่าคะคุณคุณสู้ เพราะ งั้นที่คุณเรียกพวกเรามา ก็มีเจตนาที่จะสร้างละครให้พวกเราดูใช่ไหมคะ ยา ยาเป็นยา พิษ ผิดกฎหมายนะคุณลูกผม ไม่พวกคุณอย่าไปฟังเขาพูดโกหกนะครับ เขาต่างหากที่หักหลังผม พี่พี่นักข่าวทุกคนคะ ผู้ชายคนนี้เป็น ผู้ชายที่พวกเขาจ้างมาอยู่ห้องข้างๆเขาเป็น เขาเป็นพยานให้ได้ค่ะถ้าพวกคุณไม่เชื่อลองไปสัมภาษณ์เขาดูได้นะคะ เชื่อเชื่อว่าภาพ ได้กฎหมายภายใต้กฎหมายแล้วเขาต้องพูดความจริงแน่นอนค่ะ ใครจะไปรู้บางทีเธออาจจะเป็นคนจ้างเขามาเองก็ได้ เป็น เป็นพยานหลักฐานไม่ได้หรอก งั้นหรอ ถ้าพวกนายเอาเงินยัดปากเขา ให้ตายยังไงเขาก็ไม่มีทางพูดความจริงแน่ๆ ถ้างั้นคุณมู่เซียนชิงชินชิง ที่รอนายอยู่ข้างหลังก็น่าจะ พอมีหลักฐานได้อยู่สินะ ฉันว่าพี่ๆนัก ข่าวลองไปดูสักหน่อยดีไหม ไปเร็วไปเร็วรีบดูสิ ว่าเธออยู่ข้าง ล่างจริงหรือเปล่า นี่ เธอนี่เลวจริงๆ เจ๊ะเจ๊ะไม่เอาไม่พูดแบบนี้สิ ฉันจะเลวได้ยังฉัน จะเลวยังไง ก็คงไม่เท่านายหรอก เพื่อเงินนายยอมทำทุกอย่างเลยสินะ ตอนนี้ฉันมีเจียวจิวแล้ว ถ้านายใส่หัว ไปได้แล้วล่ะ ไอ้ผู้ชายเฮงสวยเองช่วย ขอบคุณคุณชายม่อมากนะคะ โอ๊ยหน้าจอแตกตรงนี้เราอ่านไม่ได้แล้ว ขอบคุณคุณชายม่อมากค่ะนะคะ ที่เมื่อกี้ช่วยพูดปกป้องฉัน ไม่ไม่รู้ ไอ้นี่มันเป็นพระเอกเลยนะ อย่าไปเชื่อใจมันนางเอก นางเอกต้องเป็นของเรา อย่าไปเชื่อใจพระเอกเองสวย หากต่อไปคุณมีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกได้เลยนะคะ อืม หืม อีตาบ้าน นี่เย็นชาสุดๆไปเลยอะ เลื่อนไม่ไป อ่ะแถมให้อีกตอนหนึ่ง เพราะเวลามันเลื่อนมันเลื่อนยากจะทำให้สุดเลยตอนนี้แหละ เราจะดองคลิปไว้ อร่อย อร่อยนะการดอง ถอยดองอะไรแบบนี้อร่อย แซ่บ ฮับชิว เอ๊ะ ไปซื้อชุดให้ผู้ ไปซื้อชุดผู้หญิงให้คุณมู่ครับ อ่า คุณชายมากขอโทษที่วุ่นวายนะคะ ไม่เป็นไรฉันก็แค่กลัวว่าเธอจะเอาหวัดมาติดฉันก็เท่านั้น พรุ่งนี้ฉันต้องไป เป็นกรรมการตัดสินแป๊บนึงนะคะ พรุ่งนี้ฉันต้องเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันไวโอลินของสมาคมดนตรีสำหรับฉันงานนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นจะมีอะไรผิดพลาดไม่ได้ เฮ้ย จริงด้วย ขังไวโอลิน ชาติที่แล้วหนีอันตรายครั้งนี้ไม่พ้น ก็เลยพลาดการแข่งขันนี้ไป ชาตินี้จะต้องไม่พลาดเป็นครั้งที่สองเด็ดขาด เออ ผู้หญิงคนนี้มา มองฉันทำไมคง ไม่ได้หลงไหลในความหล่อและความ perfect ของฉันใช่ไหม คุณชายโม่ค่ะฉันขอให้คุณช่วยอีกสักครั้งได้ไหมคะ คุณนี่ขอติดรถไปร่วมงานแข่งขันด้วยนะ ไม่ได้เรียกแท็กซี่ไปเองสิ แล้วถ้าพวก เขาสองคนนั้นนั่งไม่ดีขึ้นมาอีกล่ะ อีจะทำไงดีคุณชายโม่คะ คุณจะช่วย กล้าช่วยให้ถึงที่สุดสิคะ ส่งพระ ก็ต้องส่งให้ถึงวัดนะคะ โอ้สายตาของนางเอกแต่ยังไม่ได้ใช้ skill นางเอกช่างมันเถอะ สายตาของนางเอกแบบนี้เจอมาหลายเรื่องแล้ว ยังไงซะตอนนี้เราสองคนก็ถูกพวกนักข่าวผูก ติดแล้วคุณยังกลัวอะไรอีกล่ะคะ บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้อ๋อ ฉันว่านักข่าวพวกนั้นยังอยู่นะ คุณคิดว่าถ้าฉันออกไปบอกพวกเขาว่าฉันไม่ใช่แฟนของคุณล่ะ ไม่รู้ว่าความลับที่ติดลบแบบนั้นจะมี ผลกระทบต่อชื่อเสียงของคุณหรือเปล่านะ กลับมา ขอบคุณมากค่ะคุณชายมาก <laughs> นางเอกนี่ ขอบคุณคุณชายโม่อีกครั้งนะคะเพราะสุดท้ายคุณก็ยอมช่วยฉัน เข่งขรึมอย่างสุดๆเลยค่ะ นี่คือพระเอกที่เจอมาเป็นสิบเรื่องแล้ว แล้วนี่คือนางเอก นี่คือพระเอกเข้ากันจริงๆนางเอกน่ารักกับผู้ชาย เข้มขรึม ถูกใจ วะจริงๆใช่
ได้โค้ดจองแล้ว
เดี๋ยวขอไปจองก่อนเลย ไปล้างรถเราพานะล้างรถสักสามรอบโอ้โหล้างสามรอบเลยเหรอพระเอกเรา
ก็จริง
เออรังเกียจฉันขนาดนั้นเลยเหรอ พี่คะเธอ
คน
เลือกไม่ไปอีกละคลิปนี้ขอจบแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายใครอยากอ่านก่อนใครก็ไปอ่านที่เพจผู้แปล
เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้ ขอ ขอหนึ่งพันครับ subscribe เพื่อมีแรงกำลังใจ
มันไม่ถึงละโค้ดเอาแค่สิบ subscribe
ทำคลิปต่อๆไปด้วย
เอาแค่สิบ subscribe ก็พอหนึ่งพัน
แต่อย่าให้รู้นะว่าใครกดสิบรอบจะตีเลยเดี๋ยวตีเลย
กดสิบรอบน่ามันน่าจะเป็น dislike นะโค้ดแค่กดสองรอบก็เป็น dislike ละคลิปนี้ขอจบแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องเราด้วยนะคะบ๊ายบาย เจอกันค่ะจุ๊บๆ